พี่ฟูจี้เจอ FC ในแรงจะเป็นยังไง ไปดูกัน
FG ครับพี่ฟูจี้
ขอบคุณจับ
งุย
เอาดีๆ ไม่คิดว่าจะเจอใครในนี้เหมือนกัน เพราะมันมีน้อยมากที่จะรู้จักช่องนี้ เปิดเกมมาไม่ค่อยดี 7 นาทีฝั่งตรงข้ามบุกหนักมาก บุกอะไรขนาดนั้นนะ นี่ฉันจะพาน้องเขาเสียป้อมกลางตั้งแต่ 7 นาทีเลยเนี่ย
แง่แง่
แกดูเอา 10 นาทีฝั่งตรงข้ามบุกเข้ามาถึงป้อมใน คีบตรงกลางก็เข้า ข้างล่างก็เข้า เอาไปเลย3ทาง ใครจะไปไหว แกดู อีมาหลอดไล่ปาด อีโอเมนไล่ทุบ oops เสีย3ทาง และเสีย God Slayer แบบนี้ พี่ขอโทษนะน้องๆ ตานี้ไม่ไหว ตาหน้าเอาใหม่ละกัน แงแงไม่ไหวไม่ไหว เอาใหม่นะ มารวมทีมกด 5 ตามใหม่ ใช่ offlane เป็นน้องยีน่า เปิดมาเจอหมิง offlane เฉย หลายคนคงคิดว่ายีน่าชิล แต่แกดูอีหมิงสิ เชื่อมน้ำองุ่นกดเลนเฉย เอ้ย ตัดภาพมาที่คู่กลาง แปลกๆอยู่ อิลูมาและอเลสเตอร์โลเลือกตัวไม่ทันยังไงล่ะ และช็อตนี้ขบวนขันหมากเข้าไปเยี่ยมชั้นหมิงหนึ่ง เขาถึงตัวก็ไปสู่ขีด ความจริตตัวแม่มาเต็ม ช็อตนี้บอนนี่เหมือนจะหิว โดนสลัดที่กีระเบิด
Wow.
โชว์น้องๆไปหนึ่ง ซึ่งตัดภาพมาที่ป่าของเรา เขาสวยมาก เขาเก็บงานได้ถูกจังหวะ เอาไปเลยจ้ะหนึ่งฮิว เชอเหมือนน้องเขาแอบเก็บกดจากตาเมื่อกี้อยู่เด้อแน่ล่ะ โดนกดซะขนาดนั้น ช็อตนี้ด้วงเห็นลิงเลือดน้อยแล้วจะกระโดดทับ โดดว่าวแบบนี้ พี่เขาติดอยู่ในสามเหลี่ยมเมอร์บิวด้าอาฮากดแข่งคิดว่าจะรอดเหรอ ไปคุยกับรากวัชพืชนายแวะไปเยี่ยมท่านหมิงกันหน่อยออยฉันอยากกินน้ำองุ่นน่ะยีน่าจัดการมันกำลังจะวาร์ปกลับบ้านอยู่ดีๆ ก็มีเหยื่อมาให้ปั๊มซะงั้น ไปเลยละกัน 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 ไม่ไหวก็ไปฟาร์มก่อนนะคุณพี่ช็อตนี้วานอนไฟ เก็บใหญ่บอนนี่ไปแบบชิวๆแกว่าลิงตัวนี้เขากินกล้วยยี่ห้ออะไรอ่ะ คลีบ่อยอยู่เด้อเดี๋ยวต้องมีคนมาเคลียร์ creep แน่ๆ และเจ้าเก่าตัวเดิม เพิ่มเติมคือมีอารัมอยู่ใกล้ๆ โอเค ปล่อยไป ช็อตนี้อารัมจับอเลสเตอร์แล้วไม่ตาย วายโดนจับคืนบ้างเป็นไงละหญิง จับมาจับกลับไม่โกงนะ จูจูเงียบๆหน่อย แกว่าช็อตนี้พี่ลิงจะทำสำเร็จปะ นิ่มๆเลยครับผม พากมาตั้งนานลืมอีลินได้ไง เซเลอร์มูนปิ้ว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 ให้ซีนน้องเขาไปหนึ่งกลุ่มฟาร์มฟรี ยิงฟรี ไม่มีใครลวงได้ ดนตรีมา ทีมเกิดขนาดนี้มันต้องมีไฟรวมสักช็อต มันม่วงมาแล้วตีบ้านกันตีบ้านกัน ช็อตนี้ตกลงกันว่าได้ป้อมนี้แล้วถอยอ้อยคีบตายป้อมยังไม่แตกยีน่ามาแทงและเตรียมตัวถอยใน 3 2 1 วิ่ง ฉันโดนคุณป้าอาลัมและบอนนี่หมายเอาชีวิต ฉันขิดแน่ๆถ้าโดนมันล็อกขางุยช็อตนี้ยีน่าเอาใจไปเลย ขอบคุณนะ trick ง่ายๆของการกด 5 คือไม่ว่าจะเล่นแย่แค่ไหนเราต้องให้กำลังใจกันเว้ย ก็เพราะเรามาด้วยกันยังไงล่ะ ในตอนที่เพื่อนๆเล่นดี หรือว่ามีช็อตสวยๆ ก็อย่าลืมชมกันด้วยล่ะ ไปจ้ะ ดูคู่นี้ที่เก่าเวลาเดิม น้องลิงบอกว่านี่มันด้วงหรือเค้กไต้หวันนิ่มจังง่าเวลาล่วงเลยมาจนถึง 11 นาทีช็อตนี้น้องอีลินกำลังจะไหลแต่โดนยายป้ามหาภัยอาลัมเข้ามาล็อกแงแงเบรกเกมบุกฝั่งฉันไปได้เธอแต่ว่ายีน่าทำ wave ข้างล่างขึ้นมาสวยมากเอาไงเอาไงอีกสัก fight ปะล่ะเอาสิเอาสิพี่ลิงก็อยู่ใกล้ๆ fight 4-4 คนเท่ากันน่าจะไหวนะแม่แกแล้วอเลสเตอร์ตัดสินใจจับหมิงโดนพี่ลิงกระโดดเข้ามาด้วยความไวแสงชึบชึบชึบข้ามหมิงไปกระโดดเข้าไปถึงตัวยอนแต่ไม่รู้ว่าจะคุ้มไหมแกเขาลากด้วงมาได้อีกหนึ่ง double kill โอเคป่าฝั่งชั้นตุยฝั่งตรงข้ามตัดสินใจบุกเข้ามาอย่างไวอาลัมจับอเลสเตอร์คาป้อมแต่รอดมาได้เลยจับนางสวนอีรินฟรีแบบนี้ก็หวานบอนนี่วิ่งเร็วเลยนะ ช็อตนี้ก็เกิดพี่ลิงมาดักเก็บสักหนึ่ง อาลัมเดินหนีแบบนี้ก็สวยโอเคฝั่งตรงข้ามอยู่ไม่ครบแบบนี้เปิด God Slayer ดีกว่าตีกันเพลินๆฝั่งตรงข้ามคงไม่กล้ามา contest หรอกมั้งเอ้ยแกเอาดีๆประมาทไม่ได้เหมือนกันนะถ้าอียอน Feel the Sun มาลาดนี่แห้งเลยเร็วๆเพื่อนเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ จะให้ก๊อตแล้วเดี๋ยวค่อยไปกับแวนการ์ดละกันเนาะใครเลือดน้อยก็ไปรีเลยเพื่อนๆพร้อมลุยพร้อมลุยแกก็รู้แล้วเนาะว่า ROV ย่อมาจาก Arena of Vanguard ช็อตนี้อารัมจับลิงตายเขามีเกิดข้างหลังฝั่งตรงข้ามตัวระเบิดเพราะยีน่าเขาไปล้วงเหลือ2คนแบบนี้ก็ต้องโดนยำทีนไก่ใช่น้องมันม่วงมาได้จังหวะ3ทางไปเลยสวยๆ thank you ที่เข้ามาแบก thank you ที่ตั้งใจเล่น thank you ที่คอยดูคลิปและติดตามช่องของพี่ฟูจี้และช็อตนี้ขอกล่าวลาด้วยคำว่าและก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราได้ดาวเย้ เจอกันทักได้แล้วไปเก็บดาวด้วยกัน